อธิบายเรื่องสติสติเป็นของสำคัญอะไรๆทั้งหมดมารวมที่สติอย่างเ,เดียวแล้วเผอสติแล้วมันมีสติจิตมันฟุ้งสงสัยป็นในที่ต่างๆสติคุมจิตมาอยู่มันยังเคยฟุ้งคนที่มีสติแล้ว มันลงปัจจุบันไม่ได้สงสัยไปที่ไหนเรื่องสติควบจิตอยู่นิ่งแนวในที่แห่งเดียวแล้วงอมรู้ตัวอยู่เสมอทำมาได้ผิดทำมาได้ถูกทำมาได้ดีชั่วทำง่านละเอียดรู้ตัวอยู่ทุกขณะ คนเราถ้ารู้ตัวอยู่เสมอเสมอแล้วมันก็ไม่กล้าทำความชั่วคนที่ตั้งใจจะทำความาดีตั้งใจหมายความว่าตั้งสติเองตั้งใจก็คือตั้งสติเองจะทำความดีต่อไปความชั่วก็หายไปหากความชั่วเข้ามาแทรกซึมเข้ามา ในขณะที่ตั้งจิตนั่็รู้ตัวอยู่ทำชั่วไม่ได้คนที่เผลอสติหลงลืมสติตั้งสติไม่อยู่ตามรู้ไม่ตามรู้เท่าทันจิตเรียกว่าตามรู้ไม่ใช่รู้เท่า มันตามรู้กับรู้เท่ามันต่างกันมันตามรู้นัน้นมันไปแล้วยงค่เคยรู้อย่างว่ากอเกิดขึ้นมามันรู้ไปแล้วจังไมยรู้แต่ก็ยังดีอยู่ถ้ารู้ตัวแต่มันมันไปแต่ก่อนยัง่อยรู้ตัวมันจัง่อยรู้มันถ้ารู้เท่าแล้ว มันรู้แต่เมื่อจะไม่เกิดมันจะเกิดกับรู้นั่นไงว่ารู้เท่าคือมันเท่าตัวมันเองมันไม่ไม่เกินกันไม่เกินกันไม่ไม่บกไม่พ่องไม่พอดีพอดีกันจังว่ารู้เท่าอยู่คงที่คนเรามักจะตามรูม้ตามรู้ก็ยังดีอยู่ดีก็จะไม่รู้ตัวเลย การที่จะ okay, okay, หัดสติให้รู้เท่าไม่เกบของง่ายๆแล้วพุที่เจ้าทาันเทศสนาสอนตัวสติตัวเดียวทำทั้งหลายเทศพระองค์เทศอยู่ 45, สี่สิบห้าพรรษารวมในความไม่ประมาทความประมาทก็คือผูงมีสตินั่นเองมีสติรู้เมือ่อรู้ตัวอยู่ทุกเมือ่อ สติชาคระโตตื่นอยู่เสมอรู้ตัวอยู่เสมอไม่นอนหลับนอนไม่นอนหลับแค่หลับอย่างธรรมดานอนหลับลยค,คือคือไม่รู้ตัวแล้วเพลิดเพลินสน,นุกสนานตั้งแต่เป็นหนุ่มจนกระทั่งแกจงแ่จนกระทั่งลืมลืมอย่างกัดังเฒ่า ไม่รู้ตัวสติเลยไม่เู้ไปไหนเมื่อไม่รู้สติไม่มีสติก็ทำไปอย่างนั้นเนี่ยทำกิจการงานอะไรต่างๆก็ทำไปตามเรื่องคิดก็รู้จักคิดถูกเารู้จักถูกแกแต่ว่าสติไม่รู้ตัวสติไม่รู้สึกถ้าสติรู้สึกตัวอยู่นั้น จะต้องจ้องดูอยู่เสมอเสมอจิตมันคิดอะไรก็จ้องดูอยู่มันนึกมันสงสัยก็จ้องดูอยู่เมื่อมันอยู่คงที่แล้วมันไม่ไปมีความรู้สึกอยู่แต่หาไม่คิดไม่นึกรู้สึกเฉย สิ่งต่างๆมันกระทบมันก็ไม่รู้ตัวรู้ตัวอยู่สิ่งต่างๆมันกระทบแต่ว่าไม่ส่งไปไม่ส่งไปตามอารมณ์นั้นมีความรู้สึกตลอดเวลารู้ตัวมันอยู่แต่ไม่ส่งไปอัน,นเรียกว่าสติอย,ยู่เฉยๆถ้าหากว่า มันรวมเข้าไปเป็นเพวางให้มันเข้าถึงสมาธิดวงวูบก็จะหายหมดไม่มีอะไรทั้งหมความคิดความอ่านก็ไม่มีความนึกความนึกก็ไม่มีจะไม่สงสัยไปมาไม่มีนะคิดก็ไม่ออก แต่หากรู้ตัวอยู่เฉยๆรู้ตัวมันอยู่เฉยๆอันนั้นเป็นบางครั้งบางคราวไม่ใช่เป็นตลอดเวลาตรงนั้นแหละจึงเรียกว่าภาวนาเป็นเข้าถึงตรงนั้นแหละจึงเรียกว่าภาวนาถิ่นถ้าถึงตรงนั้นแล้วอธิบายธรรมะเข้าใจดี ธรรมะมันออกมาจากั้มดมาจากใจนั่นน่ะคอใจนั่นนะเรียกว่าใจกลางธาใม้ใจว่าใจหมายความถึงความเป็นกลางไม่เป็นบาปเป็นบุญไม่สุดดีสุดชั่วไม่ส่งออกนอกไหนอะไรต่างหมดทแต่มันรู้ตัวอยู่รู้ตัวมันเอง จะโน้มั้าันงนั้นเรียกว่าใจใจคือของกลางใจของกลางนี่แหละมันจะออกมาเป็นผิดอันนี้มันจะส่งสายไปมาสารพัดทุกอย่างคิดนึกนวลเนียงต่างกรุ่มแต่งนู่นนี่ออกไปเยอะแยะขอปรุ่มแต่งไปออมากๆ เลยมีจากหลักมีจากหลักธรรมะนะั่นเลยมเข้าถึงหลักสักทีเกิดนงานผูคนทั้งหลายนะ่นลืมหลักแต่เกิดมาไม่เคยเข้าถึงใจเลยสักทีไี่อยู่กับไี้อยู่กับจิตนี่เ่นั้วนวหายส่งไปมา ท่านก็มาเปรียบเหมือนกับลมหรือเปียบเหมือนกับวังวนวนอยู่นั่นเนี่ยต้อไม่มีอะไรระวังวนของพุทองค์จะเทศนาคืดตามตาตามหูมูมลิ้นกายใจนี่แหละว,วนอยู่ตังนี้เรียกว่าจิตจิตมันวนมันออกจากตาับหาหูออกจากหูไปหาลางกายใจ เดี๋ยวก็ลับของเขาหรืออาจจะลับกันก็นได้สลับหน้าจับหลังก็กไดาษมันตาจะไปจมูกไปลี้นไปกายนู่นไปไนั่นก็ได้วนวนวิ่วนวายสรับัดทุกอย่างไม่เป็นรถเป็นชาอะไรเลยวนวายอยู่ตลอดเวลามันวนมันจะเข้าถึงความสงบมันจะเข้าถึงใจมัเข้าถึงของของกลาง ที่พระองค์จะเทศนาวะพระวาพระเวกันเทศนามันพบต่างๆพบน้อยพบใหญ่คือมันติดในสิ่งต่างๆนั่นแหละเรียกว่าพบตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดวันหนึ่งนับในส่วนจิตมันไปติดไปติดนู่นไปติดนี้สภาวะทุกอย่างมันไม่วางมันไม่เข้าถึงของกลางมันไม่เข้าถึงความสมา ครบน้อยพบใหญ่ครบน้อยอันนี้นครบใหญ่นั้นตายแล้วไปเกิดเดียกว่ครบใหญ่ในสตินั้นนั้นเกิดดับเกิดดับอย่างนั้นตลอดเวลยคือไปยึดี่ดยังวมาทันอะไรไปยึด,ยดยหมดแล้วาม่ทนไม่ทันรู้เรื่องอะไรไปยึดตรงเดียวติแล้วแวบแบ้แวบอีกอย่างนั้นเนี่ยครบน้อย เพราะง่ายเลยยึดจริงๆนะจังเพราะแตกกพระดับมันก็จะเกิดในที่ยึดนั่นเลยคนเราเกิดมาอยากเข้าใจว่าเป็นผู้ใหญ่มันตั้งเด็กดีๆงแบบบางแบบมี้หลักนี้เกณฑ์นั่นเลยคิดนึกต้องทายคิดนั่ที่ดนี่ยู่ตลอดเวลา เป็นเรื่องเป็นราวนัว้นเป็นเหตุเป็นการเรื่องราวต่างๆเป็นวางครั้งบางคราวแต่ส่วนปีย้อยลเล็กน้อยนั้นมันเยกจนนับไม่ถ้วนเทศนาพระองค์เทศนาตอนนี้นเกิดมาตั้งร้อยปีพันปีก็ต่านถ้าอย่างว่าท่านรู้จักความเสื่อมความสิ้ ของสังขารร่างกายตราบใดแล้หน้อยจีวันจีก็ไม่เท่าคนเกิดมาวันเดียวแต่รู้จักความเสือ่อมความสิ้นของสังขารร่างกายึืพี่นายังความเสื่อมความสิ้คนความดับไปสงองกายการเห็นความเกิดความดับมันรีบเร่งทำความเพียรแต่ไม่ประมาทมันหาทำคุณงามความดี จะท,ทําทานรักษาศีลไม่ตาปรกนานก็รีบทำาม,มันเรียกวาความไม่ประมาทน,นั้นประมาทความไม่ประมาทนึงรีบทําความดีใช่ันเห็นตัวจะตายเลยก็รีบทําความดีใช่มเมอเนียยวะความไม่ประมาทถ้าเห็นตัวจะตายจะแจกจะดับรีบรักษาศีลใช่ เห็นตนจะแตกจะดับรีบภาวนาใช่รีบรักษาใจไว้ใช่อืมอืมควมไมประมาทเห็นค,ความตายรีบทามชั่วอันนั้นเรียกว่าความประมาททำชั่วจนไม่ลืมเลือตัวเรียกว่าประมาทคนเราเกิดมาในศาสนานับถือพุทธศาสนาทุกคนละชั่วทำดีนั่น ฏิบัติละชั่วทําดีท้งนั้นต้องการอยากจะดีถึงเมื่อเป็ดโสดเป็นขโมยสักอย่างไมะน่นวนตายนึกถึงความดีนึกถึงคุณพระคุณเจ้าอยู่ดีๆไม่เอาเอนั่นเจิงว่าความดีนั้นถึงจุดหมายจุดหมายปทางของพุทธบุตริกษัตร์ ศือศาสนามานมนานจะปู่ยาตาท่วถึงแม้ไม่เข้าวัด้องทาไม่รักษาไม่เขาวัด้องทาไม่รักษาเ็นก็ตามต้องมีนิสัยติดตัวอยู่ตลอดเวลาเวลาชั่วทำดีรีบเร็งทำคุนงามคนดีติปอย่างนั้นในเวลานี้เราทุกคนรู้สึกตัวแล้วตื่นตัวแล้ว หากันรีบเร่งคนควยหางามความดีติดตั้งสติให้มันรักษาจิตของตนให้แน่วแน่เพื่อรักษาไมา่ไปทางชั่วลงไหลไปทางชั่วเพียงแต่รักษาสติเท่านี้แหละ ไม่ต้องละ <S <S ไม่ต้องอะไรไม่ต้องทําบุญทาทานอะไรเลยละมีสติทุกเมื่อตัวนี้แหละเป็นพอแล้วมัคนควรมีเราจะต้องทํานั้นเอาตรงนี้แหละรักษาสติตรงเดียวเดียวตัวนี้แหละมันหากเป็นตัวเองของเล็กเล็กน้อยน้อยนั้นมันออกไปจากนี้นี่วิธีรักษาจิตข,ของเราคือตั้งส,ส,สติสนดจิต เท่านี้แลหละไม่อื่นไกลอะไรหรอกครั้งเมื่อเราฟังนี้แล้วถ้าหากจะคิดสรุปรวมพุทธศาสนาทั้งหมดองค์เทศนาที่45ปีรวมลงมาตรงนี้แล้วไปฟังที่ที่ไหนก็เอาเถอะเขาจะเทศน์ก็เอาเถอะขอหลุสรุปเป็ดวเนล้วรวมมันเห็นเดียวนี่เท่านั้น ภาวนายุบหนอ่อของหนอ่อแล้วพิจารณาสมาหลังนานาพิจารณาปัญาสติเราไม่ใช่เขาออกพิจารณาุโธกุโธเอาเถ่านั้นกับมัดทงงั้งสองรวมเงามาแล้วก็ตั้งสติให้เป็นสมาธิคนเดียวถ้าหากไม่ตั้งสติไปเป็นสมาธิไม่เป็นประโยชน์เพราะนาเป็นประโยวเ องหนึ่งท่านสมัยทางจุดการไปพ่อนาอยาริมสัตต้องอย่างกินปลาเท่านั้นนะ่ะเอาเป็นอารมณ์เฮต,ต้องอย่างกินปลาต้องอย่างกินปลาท่านัไม่พ่อนาลมหลังท่านมองเห็นแสงไฟแสงเทียนมันจุด,ดขึ้นมาแต่ลุกพกพงขึ้นมาเลยย้อนยับยับยับลงไปแค่แค่ที่จะดับแล้วก็ลุกโพงขึ้นมา ท่านเอาพิจารณาเป็นอารมณ์ก็ได้สําเร็จแล้วจงว่าอะไรก็เอาถึะท่านถ้าหากว่าจิตร,รวมได้แล้วก็ใช้ได้ทั้งนั้น่อนที่จะรวมต้องพิจารณาเขา้าในเหยียบออกไปนอกผู้พิจารณานั้นคนหนึ่งไม่ใช่เอาุโูโธไม่ใช่เอา,เอาสมาธิหางไม่ใช่เอา นอ้องหนอป้องหนออันนั้นเป็นเครื่องล่อให้จิตมาอยู่ในที่นั้นแต่เวลาเอาเอาอีกอันหนึ่งต่างหากมันพูดยากมันสันนะพูดไม่ถูกแล้วถ้าใครจะทำอะไรใครจะทำยังไงก็เอาที่มันพูดของของใครของมันหรอกที่จะจับเอาตรงนั้นจับเอาดยสิตีใดจะจับเอาคูคุณนึกคู่คิด กูรู้สึกจะจับด้วยวิธีใดมีแยบคายเลยกันขอส่วนตัวตรงนันบอกกันไม่ได้ไม่ว่าธรรมะที่เราฝึกหัดปฏิบัตินันมันยากพูดยากเหมือนกันพูดไม่ไม่ถูกเวลามันเป็นเองแล้วยังค่อยพูดถูกเรื่องอันนั้นอย่างพูดด้ฟังนี่ก็ดี ที่พูดให้ฟังเดือนนี้แนละ้วงัม่ทัาน,นาเต็มไม่เข้าใจท่านหากว่าเต็มสมาธิภาวนานแนวๆไปแล้วโอ้ท่านพูดว่างั้นเต็มกันหรอกเป็นอย่างนี้เองท่านพูดเท่านั้นเมื่อนั้นเวลานั้นกิดค,ความรู้ขึ้นมาเหตุน,นั้นจึงเป็นสิ่งที่ควรพากานะทําอายุอามาของเราก็เรียกว่าแก่มาพอสมควรแล้ว ทุกคนควรแล้วลึกคิดถึงความตายสํารวมจิตใจให้เป็นสมาธิสํารวมใจให้อยู่คงที่สํารวมใจให้ได้จึงจะเป็นใจของเราถ้าสํารวมใจไม่ได้ก็ได้ชั่วไม่ใช่ของเราเราอยู่ในบังคับของใจถ้าหากเราสำรวมใจได้เรียกวไว เราบังค no ับใจได้ก็เป็นอาไ้ใช้ได้เอาละตน่าทึ่งเายอ่